แม่นี้เป็นสาย triple type นะครับผมไม่ได้ใส่ลูกปัดนะ สาย triple type สองสีนะครับ สีเขียวกับสีแดง สีแดงจะมีสองหัวใช่ไหมอ่าเราก็รู้แล้วว่าเป็น เอ่อเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็น เอฟ สอง หรือว่าเป็น generation ที่สองที่เรา เอ่อ พัฒนามาแล้ว เห็นไหมเราก็จะรู้ไง และสีเขียวเราก็จะรู้ว่าเป็นอ่าพ่อไหนคือเจ้าสาสปริงเรารู้แล้ว แม่นี้ก็คือแม่ อ่าเป็นแม่ของแม่ไก่ตัวเนี้ยเป็นลูกนะครับ เป็นชั้นหลานของ แม่ใหญ่เบอร์หนึ่งนะครับนะก็เป็นสาย เป็นสายที่ มีชิ่งมีวิ่งเล็กน้อยนิดๆติดวิ่งนิดๆอะไรประมาณนี้เราก็รู้แล้วอ๋อนี่เป็นชั้นที่สองนะถ้าเกิดเราเอาตัวเนี้ย ขึ้นมาทำ นะครับ ขึ้นมาเป็นแม่ไก่แล้วก็ ใส่พัฒนาต่อไปลูกของเขาก็จะออกมาเป็นเจนที่สามนะเราก็จะเริ่ม จะมีแนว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 ไป บางครั้งเรา เราเรา ลืมหัวสมองเราลืมเราจดไว้ หรือว่าเราทำตำหนิทำตำหนิทำอะไรไว้สักอย่างหนึ่งเนี่ยพอเราเรามาดูเราก็จะอ๋ออ่าถ้าเราดูแล้วยังไม่อ๋อเราก็ไปเปิดสมุดดูอีกทีหนึ่ง นะครับ สิ่งทุกอย่างที่ที่ชัวร์คืออยากจะบอกว่ามันอยู่ในสมุด เราจดไว้ในสมุดนะครับ ใครถนัดเก่งคอมก็คอมใครถนัดปั๊มในโทรศัพท์ แล้วก็ทำระบบ อะไรไว้ที่เทคโนโลยีมันเข้ามาช่วยเราได้เราก็ทำตรงนั้น มันก็จะ แก้ลืมนะฮะแล้วก็การพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนของเรานะแล้วก็สายเลือดมันก็จะนิ่งนะครับ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมฟาร์มนี้ แม่งเพาะบ้านๆแต่มึงราคาแรงจัง มันมี story ของมันไง กว่าจะมาเป็น gen สอง gen สามเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลาสามอาทิตย์สี่อาทิตย์เว้ย มันใช้เวลามาก่อนหน้านั้นอีกเป็นสิบปีนะพอพอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยอันนี้มันโอเคแล้วตั้งขึ้นมาเป็น gen หนึ่งก่อนจะมาเป็น gen หนึ่งเนี่ยมันพัฒนามาเกือบ สี่ห้าปี จะไข่ก็ไม่ไข่มันจะกระตักมันมามันพัฒนามาสี่ห้าปีเสร็จจนเรามั่นใจว่าเฮ้ยอันนี้ขึ้นมาเป็น gen หนึ่งได้นะ กว่าจะ gen หนึ่งมา gen สองใช่ไหมมาเอาผ่อนั้นผ่อเนี่ยโอ้ยมันไม่ใช่มาถึงเสร็จปุ๊บ แค่ขี้มูกก็เสร็จเลยนี่ไม่ได้เพาะถั่วงอกใช่ไหม พอลงวันนี้อีกสองวันไม่งอก อีกสองสามวันจับขายอะไรประมาณนี้หรือว่าเพาะกลางคืนนี้พรุ่งนี้เช้างอกพี่ก็ไม่เคยเพาะถั่วงอกแต่มันเร็วไง ใช่ปะ เออ มันต้องใช้เวลามันเป็น story ของมันบางคนไม่ใช่แบบโหดูฟาร์มกระจอกงอกง่อยเลอะเทอะสกปรกที่ดงที่ล้าวมึงก็แบบว่าก็แค่พอขังขังไก่ได้ ใช่แต่ story เข้ามาแม่ง อยู่กับมันมาตั้งแต่อายุสิบสามตอนนี้สามสิบสี่ <laughs> คิดดูเถอะหลายคนบอกเฮ้ย มึงเพิ่งจะมาทำสายต่างชาติเมื่อก่อนมึงเล่นไก่ไทย ผมโตมากับสายต่างชาติครับ นะสายพันธุ์เก่าๆที่อยู่ของผมเนี่ย เมื่อสมัยยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย นะ ตีสี่สิบห้าสิบใบเทาเนี่ย มันก็ไม่ธรรมดาเด้แล้วชนะสามสี่เที่ยวติดอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีสายของมันเก็บไว้อยู่นะครับ มันก็ไม่ใช่ว่า ผมไม่ใช่พวกที่แบบว่าเฮ้ยไม่เอาสายนี้แล้วทิ้งเลย มันก็ต้องเก็บตัวหลักๆ เอาไว้เดินเล่นขี้ไว้ในบ้านเราบ้าง เพราะว่าเราพัฒนามานานใช่ป่ะแล้วเราก็ค่อยๆเอามาผสมกลมกลืนกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ นั่นแหละโอ้ มันยาวนานครับ ตั้งแต่ผอมจนอ้วนจนอ้วนมาผอมจนผอมมาอ้วนจน ตั้งแต่อยู่กับแฟนสองคนจนจนตอนนี้มาอีกสองเป็นสี่แล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนนะลูก <laughs>